ฮุนเซนจะเดินหมากต่ออย่างไร ในเงาสะท้อนจากจีนลาวและเวียดนาม ในห้วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญความเปราะบางครั้งใหม่ สถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชากลับมาปรากฏเป็นข่าวพาดหัวอีกครั้ง พร้อมกับคำถามจากทั้งประชาชนและนักวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์นี้จะนำไปสู่ความรุนแรงหรือเป็นเพียงแรงกระเพื่อมทางการเมืองชั่วคราว แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ดังกล่าวมีความหมายมากกว่าการปะทะเล็กๆในพื้นที่ชายแดนก็คือเสียงสะท้อนจากประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจที่มีส่วนได้ส่วนเสียในภูมิภาคโดยเฉพาะจีนที่ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการลาวที่เลือกนิ่งอย่างระมัดระวังและเวียดนามที่วางตัวเป็นกลางเชิงรุกอย่างมีชั้นเชิง ทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ปฏิกิริยาเชิงการทูต หากแต่สะท้อนถึงการปรับสมดุลในกระดานภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังเคลื่อนไหวเงียบๆแต่รุนแรงในเชิงยุทธศาสตร์โดยมีชายแดนไทยกัมพูชาเหมือนช่องโหว่ที่ทุกฝ่ายจับตาและอาจถูกใช้เป็นจุดทดสอบอิทธิพลของแต่ละฝ่ายในภูมิภาคอาเซียน ในท่ามกลางแรงกดดันและความคลุมเครือเหล่านี้ คำถามสำคัญที่ต้องการคำตอบจากสายตาทั้งภายในและนอกภูมิภาคคือ ฮุนเซนจะเดินหมากต่ออย่างไร บุรุษผู้ทรงอำนาจสูงสุดในกัมพูชามานานกว่า สี่สิบ ปี ยังคงมีบทบาทชี้เป็นชี้ตาย ในนามประธานวุฒิสภา และผู้ควบคุมโครงข่ายอำนาจเบื้องหลังถึงแม้จะส่งไม้ต่ออย่างเป็นทางการให้บุตรชายฮุนมาเนตก็ตาม แต่ในทางปฏิบัติสัญญาณการขยับตัวของกัมพูชายังสะท้อนเงาของฮุนเซนอย่างชัดเจน ทั้งในด้านความมั่นคงการทูตและการตอบโต้ต่อแรงกดดันจากฝ่ายตรงข้าม ในบริบทนี้เราไม่สามารถวิเคราะห์อนาคตกัมพูชาได้ หากไม่ชำเลืองมองว่าจีนต้องการอะไรจากสถานการณ์นี้ ลาวเงียบเพื่ออะไรเวียดนามเล่นบทไหนในสมการภูมิรัฐศาสตร์และฮุนเซนจะอยู่เฉยหรือจะฉวยโอกาสเดินเกมต่อ เรื่องนี้จึงเป็นประตูสู่การสำรวจภูมิทัศน์การทูตและภูมิรัฐศาสตร์ในอาเซียนที่ไม่เพียงเกี่ยวข้องกับชาติสองฝ่ายที่เผชิญหน้าแต่ยังเป็นเวทีให้ประเทศอื่นๆส่งสัญญาณผ่านถ้อยแถลงและความเงียบในแบบที่ต้องอ่านให้ลึกกว่าตัวอักษร ทั้งหมดนี้คือบริบทที่จำเป็นอย่างยิ่งในการประเมินว่าฮุนเซนผู้อยู่เบื้องหลังฉากการเมืองกัมพูชาจะเลือกถอยยืนรอหรือรุกต่อบนกระดานที่ไม่ใช่เพียงแค่แผนที่ประเทศแต่เป็นเวทีการจัดสมดุลอำนาจในภูมิภาคที่ใหญ่กว่ากัมพูชาหลายเท่า ถ้อยแถลงของจีนกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามุมมองวิเคราะห์และในทางภูมิรัฐศาสตร์ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาสถานการณ์บริเวณชายแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชามีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นจนเป็นที่จับตามองของประชาชนและสื่อมวลชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะเมื่อมีการเคลื่อนไหวของกำลังทหาร การเปิดเผยข้อมูลที่ขัดแย้งกันจากทั้งสองฝ่าย และกระแสข่าวลือในโลกออนไลน์เกี่ยวกับการสนับสนุนจากต่างชาติต่อรัฐบาลของทั้งสองประเทศ ท่ามกลางกระแสดังกล่าว โฆษกสถานเอกอัครราชทูตจีน ประจำประเทศไทยได้ออกถ้อยแถลงอย่างเป็นทางการ โดยมีเนื้อหาที่สำคัญ ซึ่งสามารถวิเคราะห์และตีความได้ในหลากหลายมิติ ทั้งในเชิงการทูต ภูมิรัฐศาสตร์ และยุทธศาสตร์ภูมิภาค จุดยืนของจีน สันติภาพผ่านการเจรจาไม่ใช้กำลัง จีนยืนยันจุดยืนอย่างชัดเจนว่าไม่สนับสนุนการใช้กำลังหรือวิธีการที่เป็นภัยต่อสันติภาพ โดยเน้นว่าจีนยึดมั่นในหลักการแก้ไขข้อพิพาทโดยผ่านการเจรจาและปรึกษาหารือกัน สะท้อนหลักการพื้นฐานของจีนในเวทีระหว่างประเทศ ซึ่งมักอ้างถึง Five Principles of Peaceful Coexistence ได้แก่การเคารพอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน การไม่รุกรานกัน การไม่แทรกแซงกิจการภายใน ความเสมอภาคและผลประโยชน์ร่วมกัน การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ การยึดมั่นในหลักการเหล่านี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความต้องการลดความตึงเครียด แต่ยังป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลามเป็นข้อพิพาทข้ามพรมแดน ซึ่งอาจกระทบต่อยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาคของจีนในด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง ถ้อยคำที่เลือกใช้อย่างระมัดระวัง มิตรประเทศและบ้านใกล้เรือนเคียง จีนใช้คำว่าไทยและกัมพูชาล้วนเป็นมิตรประเทศที่บ้านใกล้เรือนเคียงของจีน ซึ่งเป็นถ้อยคำที่ถูกเลือกอย่างประณีตในเชิงการทูต โดยมีนัยสำคัญดังนี้ รักษาความสัมพันธ์กับทั้งสองฝ่าย การใช้ถ้อยคำที่ไม่เอ็นเอียง แสดงให้เห็นว่าจีนไม่ประสงค์จะถูกมองว่าหนุนหลังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แม้ในความเป็นจริง จีนจะมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองที่แน่นแฟ้นกับกัมพูชาในระดับลึกก็ตาม ส่งสารถึงประชาชนไทย ท่ามกลางกระแสสังคมไทยที่เริ่มไม่ไว้วางใจท่าทีของจีน จากหลายเหตุการณ์ การกล่าวถึงไทยในฐานะมิตรประเทศ เป็นการปลอบประโลมทางการทูตที่ตั้งใจลดแรงต้านในสาธารณชน ตอกย้ำความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์และวัฒนธรรม เพื่อเน้นย้ำว่าความมั่นคงในภูมิภาคนี้ส่งผลต่อจีนโดยตรง และจีนมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการแสดงความห่วงใย การเรียกร้องความยับยั้งชั่งใจและการเจรจาโดยตรงระหว่างสองประเทศ จีนไม่ได้เสนอแนะให้มีการไกล่เกลี่ยโดยประเทศที่สามหรือองค์กรระหว่างประเทศ แต่เสนอให้ไทยและกัมพูชาเจรจาโดยตรงกันเอง พร้อมทั้งเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความยับยั้งชั่งใจ ซึ่งเป็นคำที่มีความสำคัญในทางการทูตอย่างยิ่ง ความยับยั้งชั่งใจ restraint หมายถึงการหลีกเลี่ยงการใช้กำลัง การเคลื่อนกำลังพล หรือการโต้ตอบผ่านสื่อที่ยั่วยุ คำนี้มักใช้ในสถานการณ์ที่เสี่ยงจะเกิดความรุนแรง เช่น กรณีสงครามชายแดนจีนอินเดีย สงครามยูเครน หรือคาบสมุทรเกาหลี ดังนั้นจีนจึงต้องการสื่อสารว่าตนเองไม่ต้องการให้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบานปลาย จนกระทบต่อภาพรวมของภูมิภาคอาเซียน ความพร้อมของจีนในการประสานกับทั้งสองประเทศ ถ้อยแถลงของโฆษกระบุว่าจีนยินดีที่จะประสานกับทั้งไทยและกัมพูชาต่อไป ซึ่งเป็นถ้อยคำที่เปิดประตูทางการทูตอย่างชาญฉลาด โดยมีจุดมุ่งหมายหลายประการ ได้แก่ เสนอจีนในฐานะผู้ไกล่เกลี่ยเชิงอ้อม โดยไม่เข้าไปมีบทบาทนำอย่างมหาอำนาจตะวันตก แต่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการช่วยเหลือหากถูกขอให้เข้ามา ปิดโอกาสไม่ให้ชาติอื่น เช่นสหรัฐอเมริกาหรือ อี ยู เข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ ซึ่งอาจทำให้จีนสูญเสียอิทธิพลในภูมิภาค สร้างภาพลักษณ์ในเวทีโลกว่าจีนเป็นมหาอำนาจที่มีความรับผิดชอบ responsible power ไม่ใช่เพียงแค่ผู้แข่งขันกับตะวันตกในเรื่องเศรษฐกิจ หรือการทหาร ภูมิรัฐศาสตร์ ทำไมจีนจึงให้ความสำคัญกับไทยกัมพูชา การออกถ้อยแถลงครั้งนี้ของจีน ไม่ได้เป็นเพียงการตอบสนองทางการทูตทั่วไป แต่สะท้อนถึงผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ที่จีนมีในภูมิภาค ดังนี้ เศรษฐกิจและโลจิสติกส์ จีนมีโครงการสำคัญ เช่นโครงการรถไฟจีนลาวไทย และโครงการ Belt and Road Initiative บี อาร์ ไอ ซึ่งต้องอาศัยเสถียรภาพชายแดนและความร่วมมือจากไทยและกัมพูชา เขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา รวมถึงเส้นทางการค้าชายแดน คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่จีนมีบริษัทลงทุนอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในฝั่งกัมพูชา ความมั่นคง จีนมีฐานทัพหรือความร่วมมือด้านความมั่นคงกับกัมพูชาที่จังหวัดพระศรีหนุ ซึ่งหากเกิดความไม่สงบ ในภูมิภาค อาจกระทบต่อการวางกำลังทางทหารในระดับภูมิภาค ไทยเองก็เป็นพันธมิตรด้านเศรษฐกิจและการทหารที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา หากเกิดความขัดแย้ง จีนอาจมองว่าเป็นความเสี่ยงในสมการอำนาจภูมิภาค ความชอบธรรมและอิทธิพลระหว่างประเทศ หากจีนสามารถช่วยลดความขัดแย้งระหว่างไทย กัมพูชาได้ จะช่วยส่งเสริมบทบาทจีนในเวทีอาเซียน ในขณะเดียวกัน การรักษาความสัมพันธ์กับไทยอย่างระมัดระวัง ยังช่วยป้องกันไม่ให้ไทยเอียงไปหาสหรัฐอเมริกามากเกินไป ในบริบทสงครามเย็นใหม่ ท่าทีของลาว ความเงียบที่มีนัยยะ แม้ลาวจะยังไม่แสดงท่าทีชัดเจน แต่การไม่ออกแถลงการณ์ในช่วงสถานการณ์เปราะบางเช่นนี้มิได้แปลว่าไม่มีจุดยืน หากแต่สะท้อนท่าทีระมัดระวัง ซึ่งมีเหตุผลหลายประการที่สำคัญ ลาวมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับทั้งกัมพูชาและจีน ลาวกับกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกัน และมีความร่วมมือในระดับรัฐพรรค ทั้งสองต่างปกครองด้วยระบอบพรรคคอมมิวนิสต์ หรือรัฐพรรคเดียว ในเชิงการเมืองระหว่างประเทศ ลาวและกัมพูชามักดำเนินท่าทีร่วมกันในเวทีอาเซียน เช่นในประเด็นทะเลจีนใต้ ทั้งสองประเทศมักไม่วิพากษ์วิจารณ์จีน ลาวพึ่งพาจีนทั้งด้านเงินทุน โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่นรถไฟลาวจีน และการสนับสนุนทางการเงินระหว่างวิกฤตเศรษฐกิจ จึงมีแนวโน้มสูงที่ลาวจะสอดคล้องกับจุดยืนของจีน หรืออย่างน้อยก็ไม่ขัดแย้งกับท่าทีของจีน ลาวไม่ต้องการตกเป็นคู่ขัดแย้งใหม่ หรือเสี่ยงต่อแรงกดดันทางการทูต ลาวอยู่ในสภาพเศรษฐกิจเปราะบาง มีหนี้สาธารณะสูง โดยเฉพาะหนี้ต่อจีน ทำให้ไม่สามารถสร้างความขัดแย้งทางการทูตเพิ่มขึ้นได้ การรักษาสัมพันธไมตรีกับทุกฝ่าย โดยเฉพาะกับไทยที่เป็นคู่ค้าสำคัญอันดับต้นๆ และแหล่งแรงงานลาวขนาดใหญ่ มีความจำเป็นต่อความมั่นคงภายในประเทศ ท่าทีไม่เลือกข้าง หรือนิ่งเงียบของลาว จึงอาจเป็นกลยุทธ์เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทั้งทางเศรษฐกิจและการเมือง ปัจจัยภายในของลาว เสถียรภาพภายในสำคัญกว่าการเมืองภายนอก ขณะนี้ลาวกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ เงินกีบอ่อนค่า ราคาสินค้าแพง ประชาชนได้รับผลกระทบโดยตรง รัฐบาลลาวจึงให้ความสำคัญกับการประคับประคองสถานการณ์ภายใน มากกว่าการแสดงบทบาทระหว่างประเทศ ในทางปฏิบัติ รัฐบาลลาวมักไม่แถลงเกี่ยวกับสถานการณ์ขัดแย้งระหว่างประเทศอื่น ยกเว้นจะกระทบตนโดยตรง การเฝ้าระวังสถานการณ์โดยไม่เปิดเผย มีความเป็นไปได้ว่าลาวกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ผ่านช่องทางการทูต เช่นสถานเอกอัครราชทูตลาวในไทย และกัมพูชา หรือผ่านการหารือภายในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี กัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนาม เพื่อเตรียมแผนรับมือหากสถานการณ์ลุกลาม โดยเฉพาะในกรณีที่เกิด การอพยพข้ามแดนจากกัมพูชาสู่ลาว ผลกระทบด้านการค้า ด้านการส่งออกข้ามพรมแดน การเบี่ยงเบนของขบวนการผิดกฎหมาย เช่นยาเสพติด หรืออาวุธเข้าสู่พื้นที่ลาว บทสรุป ลาวเลือกสงบนิ่งแต่น่าจะยืนข้างสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค ลาวน่าจะเห็นด้วยกับจุดยืนของจีนเรื่องการเจรจาไม่ใช้กำลัง แต่เลือกไม่แถลง เพื่อไม่ให้ตนเองถูกลากเข้าสู่ความขัดแย้ง ท่าทีนี้สอดคล้องกับลักษณะการทูตของลาวในอดีต ซึ่งเน้นความเป็นกลาง สันโดษ และหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า การนิ่งเงียบจึงไม่ใช่การละเลย แต่น่าจะเป็นกลยุทธ์ป้องกันความเสี่ยงของประเทศขนาดเล็ก ที่มีความเปราะบางทางเศรษฐกิจและการเมือง บทวิเคราะห์ท่าทีของเวียดนามต่อความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทย กัมพูชา ความเงียบอย่างมีจุดยืน และนัยสำคัญในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจในระดับภูมิภาคอาเซียน เมื่อมีรายงานการเผชิญหน้าและการปะทะกันของกำลังทหารบางส่วนในเขตชายแดน รวมถึงการตอบโต้ทางวาทกรรมและท่าทีที่ตึงเครียดจากทั้งสองประเทศ ท่ามกลางแรงกดดันที่เพิ่มสูงขึ้นจากภายในและภายนอกประเทศ สถานการณ์นี้จึงส่งแรงสะเทือนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะเวียดนาม ซึ่งเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ การเมือง และภูมิรัฐศาสตร์กับทั้งไทยและกัมพูชา แม้ว่าเวียดนามจะไม่ได้ตกเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงในกรณีนี้ แต่ท่าทีที่เวียดนามแสดงออกผ่านแถลงการณ์ทางการทูตนั้น สะท้อนจุดยืนที่น่าสนใจ และสามารถวิเคราะห์ในเชิงลึกได้ในหลายมิติ ดังนี้ หนึ่ง เวียดนามแถลงจุดยืนผ่านกระทรวงการต่างประเทศ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเวียดนาม พัมทูฮั่ง ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศ โดยเน้นย้ำว่าเวียดนามหวังให้ไทยและกัมพูชาสามารถแก้ไขความไม่เห็นพ้องกันผ่านมาตรการที่สันติ และการเจรจาโดยสันติวิธี บนพื้นฐานของข้อตกลงทวิภาคีที่ทั้งสองประเทศเคยทำไว้ เจตนารมณ์ของความเป็นประชาคมอาเซียน กฎหมายระหว่างประเทศที่ยึดหลักความมั่นคง และอธิปไตยของชาติสมาชิก เวียดนามไม่ได้แสดงความห่วงใยในลักษณะรุนแรงหรือเรียกร้องให้มีการไกล่เกลี่ยจากบุคคลที่สาม แต่เน้นการพูดถึง กระบวนการภายในภูมิภาค ซึ่งเป็นสัญญาณเชิงนโยบายที่เวียดนามต้องการให้สถานการณ์ถูกแก้ไข โดยไม่ให้อาเซียนเสียศูนย์ สอง ถ้อยคำทางการทูต การรักษาสมดุลอย่างรอบคอบ ถ้อยแถลงของเวียดนามแม้จะเรียบง่าย แต่เป็นตัวอย่างของการใช้ภาษาทางการทูตอย่างระมัดระวัง และมีกลยุทธ์ เพื่อรักษาดุลอำนาจและความสัมพันธ์กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เวียดนามไม่ได้ใช้คำพูดตำหนิหรือกล่าวหาฝ่ายใด ทั้งไทยหรือกัมพูชา แต่ใช้คำว่า disagreement หรือความไม่เห็นพ้องกัน แทนคำว่า conflict หรือข้อพิพาท ซึ่งลดระดับความรุนแรงของสถานการณ์ในเชิงถ้อยความ การเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยึดหลักอาเซียนและกฎหมายระหว่างประเทศ เป็นการตอกย้ำว่าภูมิภาคนี้ควรยึดความสงบเป็นพื้นฐาน และป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งนำไปสู่การแทรกแซงจากภายนอก เวียดนามไม่ได้ระบุว่าตนเองมีบทบาท เป็นผู้ไกล่เกลี่ย แต่แสดงความพร้อมเป็นผู้สนับสนุนการเจรจาแบบสันติ หากทั้งสองฝ่ายต้องการ สาม เหตุผลเบื้องหลังท่าที ทำไมเวียดนามจึงเลือกวางตัวเป็นกลาง ความสัมพันธ์เชิงประวัติศาสตร์กับทั้งสองฝ่าย เวียดนามมีความสัมพันธ์ซับซ้อนกับกัมพูชา โดยเฉพาะในช่วงสงครามอินโดจีน การบุกกัมพูชาเพื่อโค่นล้มเขมรแดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ทำให้เวียดนามมีบทบาทในกัมพูชาอย่างลึกซึ้ง จนกลายเป็นพันธมิตรระยะยาวในระดับพรรคและรัฐบาล อย่างไรก็ตาม เวียดนามก็มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ การค้า และการทูตที่แน่นแฟ้นกับไทย โดยเฉพาะในยุคหลังปี สองพัน ที่เศรษฐกิจเปิดเสรีมากขึ้น ดังนั้นการแสดงจุดยืนในลักษณะที่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะเป็นความเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางการทูต และอาจทำให้เวียดนามเสียสมดุลในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ อาเซียนต้องคงความเป็นเอกภาพ ในฐานะหนึ่งในสมาชิกที่มีบทบาทนำในอาเซียน เวียดนามตระหนักดีว่าการปล่อยให้ความขัดแย้งไทยกัมพูชาบานปลาย อาจทำให้ภาพลักษณ์ของอาเซียนในเวทีโลกเสื่อมลง และเปิดช่องให้มหาอำนาจภายนอกเข้ามาแทรกแซง เช่น จีน สหรัฐอเมริกา หรือแม้แต่รัสเซีย ท่าทีที่เรียกร้องให้ยึดหลักการของอาเซียน คือการป้องกันไม่ให้อาเซียนกลายเป็นเวทีแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ซึ่งเวียดนามในฐานะประเทศกึ่งคานอำนาจของภูมิภาค ต้องการรักษาความเป็นกลางและอิทธิพลภายในกลุ่ม ผลกระทบต่อเสถียรภาพและเศรษฐกิจชายแดน เวียดนามมีเขตชายแดนติดต่อกับทั้งลาวและกัมพูชา และมีเขตเศรษฐกิจร่วมเช่น สามเหลี่ยมพัฒนา ซี แอล วี Cambodia Laos Vietnam Development Triangle Area ซึ่งต้องพึ่งพาความสงบเรียบร้อยของไทยกัมพูชา ในฐานะพันธมิตรการค้าและคมนาคมระหว่างประเทศ หากสถานการณ์ชายแดนลุกลาม จนอาจกระทบการค้าชายแดน หรือความมั่นคงของประชาชนในพื้นที่ ก็จะส่งผลกระทบทางตรงต่อความมั่นคงภายในเวียดนาม โดยเฉพาะจังหวัดภาคใต้ที่มีเขตเศรษฐกิจชายแดนเชื่อมโยงกับกัมพูชา สี่ เวียดนามกับบทบาทผู้นำอาเซียน ส่งสัญญาระดับภูมิภาค การแถลงท่าทีของเวียดนามในครั้งนี้ ไม่เพียงเพื่อรักษาผลประโยชน์ตนเอง แต่ยังสะท้อนเจตจำนงของเวียดนามในการเป็นหนึ่งในผู้นำเสียงกลางของอาเซียน ซึ่งมีบทบาทในการรักษาสมดุล และคานอำนาจกับจีนที่มีอิทธิพลสูงในกัมพูชา และสหรัฐอเมริกาที่มีความสัมพันธ์ทางทหารกับไทย ท่าทีของเวียดนามจึงเป็นการรักษาแนวรบเชิงทูต ให้ภูมิภาคอาเซียนยังสามารถจัดการปัญหาภายในของตนเองได้ โดยไม่เปิดโอกาสให้มหาอำนาจนอกภูมิภาคมายกระดับความขัดแย้งให้ซับซ้อนยิ่งขึ้น นอกจากนี้เวียดนามยังต้องการคงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ และความมั่นคงในระดับชาติ เพราะประเทศกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาเทคโนโลยี อุตสาหกรรม และดึงดูดการลงทุนจากตะวันตก บทสรุปเวียดนามเลือกเป็นกลางแต่ไม่วางเฉย ท่าทีของเวียดนามคือความเป็นกลางเชิงรุก proactive neutrality คือไม่เลือกข้าง แต่พร้อมส่งเสริมสันติภาพอย่างชัดเจน เวียดนามตระหนักว่าการรักษาสมดุลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นกุญแจสำคัญต่ออนาคตของประเทศตนเองในด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคง และภาพลักษณ์ในเวทีโลก การย้ำการเจรจาและหลักการอาเซียน จึงเป็นทั้งการสื่อสารไปยังประชาคมโลก และเตือนชาติสมาชิก ในภูมิภาค ให้ระวังไม่ให้ความขัดแย้งขยายตัวเกินขอบเขตที่ควรเป็น ข้อสรุปสั้นๆโดยรวมฮุนเซนจะเดินหมากต่ออย่างไร ในช่วงเวลาที่ภูมิภาคอาเซียนกำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือนจากความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาฮุนเซนยังคงเป็นผู้เล่นหลักในเงาแม้จะส่งไม้ต่อให้ฮุนมาเน็ตแล้วก็ตาม ภายใต้แรงสะท้อนจากถ้อยแถลงจีน ความเงียบของลาวและความเป็นกลางของเวียดนาม เราเห็นภาพของกระดานภูมิรัฐศาสตร์ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของสองประเทศเพื่อนบ้าน หากแต่เป็นสมรภูมิการจัดวางอำนาจของชาติมหาอำนาจ จีนเดินเกมประสานสงบแต่แฝงไว้ด้วยกลยุทธ์เพื่อป้องกันการแทรกแซงของตะวันตก ลาวนิ่งอย่างมีเนตซ่อนตัวใต้ความเงียบเพื่อประคองสมดุลเศรษฐกิจและไม่เปิดช่องเสี่ยง เวียดนามรักษาความเป็นกลางเชิงรุกย้ำบทบาทผู้นำอาเซียนผู้ไม่ต้องการให้ภูมิภาคแตกแยก ส่วนฮุนเซนชายผู้ไม่เคยปล่อยกระดานอำนาจอาจไม่ถอยแต่จะขยับเงียบเพื่อใช้ความตึงเครียดเป็นเครื่องมือในการต่อรองยึดโยงเครือข่ายภายในและทดสอบพลังของพันธมิตร หมากต่อไปของฮุนเซนจึงน่าจะไม่ใช่การเดินเกมเสียงดังแต่คือการเดินเกมในเงาอย่างชาญฉลาดบนกระดานที่มีมากกว่าประเทศกัมพูชาแต่ครอบคลุมทั้งอนาคตของอาเซียน วิเคราะห์สถานการณ์ตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชาสงครามการทูตเศรษฐกิจและผลสะเทือนต่อประชาชน ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชากำลังตึงเครียดหนักที่สุดในรอบทศวรรษ สำนักข่าวระดับโลกอย่างรอยเตอร์และ Associated Press ต่างรายงานตรงกันว่า ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในขณะนี้ตกอยู่ในภาวะตึงเครียดมากที่สุดในรอบกว่า สิบ ปี มีทั้งการเคลื่อนไหวของกำลังทหารประชิดชายแดนการใช้มาตรการตอบโต้กันไปมาในเชิงการทูตเศรษฐกิจและสื่อสารมวลชน โดยสถานการณ์นี้ได้สร้างความวิตกให้กับนานาชาติอย่างชัดเจน เพราะมีความเสี่ยงที่สถานการณ์จะบานปลายไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่ขึ้น จุดเปลี่ยนสำคัญคลิปเสียงโทรศัพท์ที่หลุดออกมา สิ่งที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนและทำให้สื่อทั่วโลก หันมาให้ความสนใจอย่างจริงจังก็คือ กรณีการเผยแพร่คลิปเสียงการสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างบุคคลสำคัญ ซึ่งมีเนื้อหาที่อ่อนไหวทางการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้นำกัมพูชาเป็นผู้เปิดเผยคลิปนี้ต่อสาธารณะเอง สื่อหลายแห่งถึงขั้นพาดหัวข่าวว่า นี่คือการทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครั้งใหญ่ เพราะเป็นการฉีกข้อตกลงโดยพฤตินัยเกี่ยวกับมารยาททางการทูต นักวิเคราะห์ชี้ฮุนเซนใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นอาวุธทางการเมือง นักวิเคราะห์จากหลายประเทศมองว่าการที่อดีตผู้นำกัมพูชาอย่างฮุนเซนออกมาเปิดเผยคลิปเสียงส่วนตัวในเวทีสาธารณะนั้น ไม่ใช่แค่พฤติกรรมไม่เหมาะสมในเชิงการทูตแต่สะท้อนถึงการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นอาวุธทางการเมืองโดยตรงสถาบันลอวี่อินสติวซึ่งเป็น think tank ชั้นนำของออสเตรเลียระบุว่าฮุนเซนพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนจากปัญหาภายในเช่นการคอร์รัปชัน การว่างงาน และความเหลื่อมล้ำด้วยการใช้วาทกรรมชาตินิยมกระตุ้นความรู้สึกต่อต้านไทยซึ่งมักได้ผลในทางการเมืองภายในประเทศมาโดยตลอด สงครามน้ำลายที่ถูกมองข้ามเบื้องหน้าแต่สื่อสารลึกเบื้องหลัง นักวิเคราะห์และสื่อต่างชาติหลายรายมองว่าการขู่คว่ำบาตรการออกมาตรการตอบโต้ในรูปแบบต่างๆรวมถึงคำพูดในเชิงแข็งกร้าวจากฝั่งกัมพูชานั้นแท้จริงแล้วเป็นเพียงสงครามน้ำลายที่ไม่มีน้ำหนักทางยุทธศาสตร์จริงเพราะสิ่งที่นานาประเทศให้ความสนใจแท้จริงคือ โครงสร้างทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่าใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบในระยะยาว เหตุใดประเทศไทยจึงได้เปรียบในสงครามเศรษฐกิจครั้งนี้ ขนาดเศรษฐกิจช่องว่างมหาศาลระหว่างไทยกัมพูชา นักเศรษฐศาสตร์ต่างชาติวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาว่าไทยมีความได้เปรียบอย่างชัดเจนในเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจ โดยข้อมูลจากสถาบันการเงินระหว่างประเทศเผยว่า จี ดี พี ของประเทศไทยมีขนาดใหญ่กว่ากัมพูชาถึง สิบจุดหก เท่าในขณะที่รายได้ประชากรต่อหัวของไทยก็สูงกว่ากัมพูชาเกือบสามเท่าตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความต่างทางพลังเศรษฐกิจซึ่งหมายความว่าประเทศไทยสามารถรับมือกับแรงกระแทกทางเศรษฐกิจได้ดีกว่า การพึ่งพาทางการค้ากัมพูชาขาดดุลมหาศาลกับไทย ข้อมูลจากนักวิเคราะห์การค้าระดับภูมิภาคเช่นยูซุฟอิซักจากสถาบัน ไอ เอส เอส ประเทศสิงคโปร์ชี้ว่าไทยส่งออกสินค้าไปยังกัมพูชาเกือบ สามแสนล้านบาทต่อปี ขณะที่การนำเข้าจากกัมพูชานั้นน้อยกว่ามาก ทำให้ไทยได้ดุลการค้าระหว่างกันอย่างชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้นสินค้าที่ไทยส่งออกยังเป็นสินค้าจำเป็นเช่นน้ำมันสำเร็จรูปซึ่งกัมพูชานำเข้าจากไทยมากกว่าครึ่งของการใช้งานในประเทศ ทางเลือกจำกัดของกัมพูชาหากไม่ซื้อจากไทยต้องเจอของแพง หากกัมพูชาต้องหันไปนำเข้าน้ำมันจากประเทศอื่นเช่นเวียดนามหรือสิงคโปร์จะเจอกับต้นทุนการขนส่งที่สูงขึ้น และยังเสี่ยงต่อภาวะเงินเฟ้อภายในประเทศเพราะไม่มีโครงสร้างสาธารณูปโภคที่รองรับการนำเข้าทางบกได้ดีเท่าชายแดนไทยกัมพูชา ดอลลาร์พิฆาตจุดตายของเศรษฐกิจกัมพูชา การไม่ใช้เงินของตนเอง เศรษฐกิจกัมพูชาอยู่ภายใต้การพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐ รายงานของ ไอ เอ็ม เอฟ และธนาคารโลกพูดถึง dollarization หรือการที่ประเทศหนึ่งไม่สามารถใช้สกุลเงินของตนเองได้อย่างเสรี ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังของกัมพูชา ธุรกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่เงินเรียลของกัมพูชานั้นถูกใช้เพียงในตลาดสดหรือเป็นเงินทอนเท่านั้น ธนาคารกลางไร้พลังไม่สามารถกำหนดนโยบายการเงินได้เอง ด้วยเหตุที่เงินสกุลหลักเป็นดอลลาร์ กัมพูชาจึงไม่สามารถใช้นโยบายการเงิน เช่นการปรับอัตราดอกเบี้ยหรือการพิมพ์เงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของตนเองได้ ต่างจากไทยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีอำนาจในการควบคุมเศรษฐกิจอย่างเต็มที่ สัญญาณตลาดโลกเงินเรียลกำลังถูกทอดทิ้ง ค่าเงินเรียลอ่อนต่อเนื่อง ตลาดไม่มั่นใจในเสถียรภาพ ในช่วง เก้าสิบ วันที่ผ่านมา ค่าเงินเรียลอ่อนค่าลงเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเงินบาท แสดงให้เห็นถึงความไม่มั่นใจของนักลงทุนทั่วโลกต่อเศรษฐกิจกัมพูชา ขณะเดียวกัน ค่าเงินบาทของไทยยังคงแข็งแกร่งและนิ่ง ทำให้เกิดภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนว่าประเทศใดมีความมั่นคงกว่า การหันคาดการณ์ จี ดี พี เตือนภัยล่วงหน้าจาก ไอ เอ็ม เอฟ ล่าสุด กองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ของกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเดิมที่เคยคาดว่าจะเติบโต ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ โดยให้เหตุผลว่าความเสี่ยงด้านนโยบายการค้าคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้การเติบโตหยุดชะงัก ประชาชนกัมพูชาเหยื่อผู้บริสุทธิ์ของสงครามการเมือง เสียงเห็นใจจากนานาชาติ ประชาชนไม่ได้เกลียดไทย แต่กลับเดือดร้อนหนักที่สุด แม้นักการเมืองอาจสร้างวาทกรรมเพื่อก่อความขัดแย้ง แต่ในสายตาสื่อต่างชาติ และนักวิเคราะห์ทั่วโลก ต่างมีเสียงเห็นใจต่อชาวกัมพูชาทั่วไป ที่ต้องรับผลกระทบอย่างเลี่ยงไม่ได้ พวกเขาต้องเผชิญกับราคาสินค้าจำเป็นที่พุ่งสูง เสี่ยงตกงาน และเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอน ทั้งหมดนี้เกิดจากการตัดสินใจทางการเมืองของผู้นำที่ไม่ยั้งคิด ข้อสรุปจากสายตาโลก ไทยได้เปรียบอย่างชัดเจนในทุกมิติ ในมุมมองของนานาชาติ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ใช่การปะทะกันระหว่างสองประเทศที่เท่าเทียม แต่เป็นการที่ผู้นำกัมพูชาพยายามใช้วิกฤตภายนอกเพื่อเบี่ยงเบนความล้มเหลวภายใน และแม้ว่าท่าทีของไทยจะดูสงบและสุขุม แต่ในความเป็นจริง ไทยมีความได้เปรียบในเชิงเศรษฐกิจ ทรัพยากร และเสถียรภาพทางการเงินอย่างล้นเหลือ ประเทศไทยจึงไม่จำเป็นต้องตอบโต้ด้วยวาจาหรือกำลัง แต่ใช้ข้อเท็จจริงทางเศรษฐกิจ เป็นอาวุธหลักในการรับมือ และทำให้โลกเห็นว่า ใครกันแน่ที่กำลังยืนอยู่บนฐานที่มั่นคง และใครที่กำลังสั่นคลอนอยู่กับภาวะวิกฤตซ้อนวิกฤต